ไปนะผมก็ เอาเต็นท์บ้านงานไปเก็บนะครับ ไป ก็ที่หายหน้าไปหลายวันก็ไม่ว่างนะครับผม วันนี้ก็เสร็จงานนะผมใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เก็บเต็นท์นะ ก็ไปหลายเที่ยวแล้วนะครับ เอาเต็นท์ไปส่งนะครับ เต็นท์ก็เอามาไว้ที่ศาลานะครับผมศาลากลางหมู่บ้านนะครับ เป็นของหมู่บ้านนะครับเวลามีบุญมีงาน เต็นท์ถ้วยจาน โต๊ะเตียงนะครับก็มาเอาที่ศาลานะครับ รถก็ 3-4 คันนะครับผมใช้ในการ ขนของนะครับก็ แถวบ้านส่วนมากก็จะใช้เป็นรถไถกันนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับรถไถนี่ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่ง ขึ้นบ้านใหม่อะไรก็เวลาเอาของก็จะใช้รถไถไปเอานะครับมันเตี้ยยกง่ายนะครับ หอบ ยังไม่ทำงานเลยหอบซะแล้วไปนะผมเดี๋ยวขอยกของก่อนนะก็มากัน5 คนนะครับ โอ้ยมีคู่พอดี มีคู่พอดีมีคู่พอดี <laughs> เอา อีกประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะผมคนช่วยกันนะครับ คนเยอะนะครับผม น่าจะประมาณ40 คนได้นะครับ ไปนะผมก็เสร็จนะครับ เอาลงแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ไปรื้อเต็นท์ ส่งโต๊ะส่งเตียงอีกนะครับ น่า อะไรเดี๋ยวเอาไปใส่คลิปอีกได้นี่ เอาไปใส่ตัวนั้นอีกได้นี่
เว็บไซต์จากน้อง
<laughs> เลย ไปนะครับผมเตียงนะครับ เตียงใส่สองแถวนะครับ สี่ตัวนี่หกตัว เตียงหกตัว โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็อาสนะนะครับอาสนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ไปนะผมก็โอ้หลายเที่ยวแล้วนะครับผมน่าจะเป็น10เที่ยวแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาเตียงไปอีก แล้วก็มีเต็นท์นะครับ จานชามกระทะกะละมังอะไรก็เอาไปหมดแล้วนะครับ เตียงนี่ก็เป็นของวัดนะครับผมแต่ว่าเอาไปไว้ในร่มนะครับไม่งั้นมันจะผุนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีแดดมีฝนนะครับต้องเอาไปไว้ในร่มนะ เนี่ยนะครับผมไว้ตรงนี้นะครับ บังเล่น <laughs> อุ้ยติด อุ้ยหนักจังอันนี้ เอ้ไป ไปวันไหนนี่
ครับ
<laughs>
การเองไงนะ ไปบ่ายโมง
บ่ายโมง
โอ้กลาราคา
ไม่ได้พักไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ยังเลย ฮะ
โอ้แต่ว่าที่นู่นเขาก็เร่งเนาะ
อืม
เขาก็เร่งมาก
ไปปุ๊บปั๊บ บ่ายโมงไปปุ๊บปั๊บ
ถ้าได้หยุดกินวันสองวันพอแต่แก้เมื่อยกับมันก็อันนี้ด้วยเนาะกลับมา แต่ว่ายังว่านะมันถูกงานเร่งพอดีนะ
แม่แทนต่ออยู่ประโบดออกไปแล้ว
ฝั่งนู้นแต่ไม่รู้ยังไงต้องอยู่ฝั่งนู้น
ไหน